สวัสดีครับ หลังจากที่ลุงแมวได้ใช้เวลาอยู่กับน้อง Ally นะครับ ROG Ally เนี่ยมาประมาณ สอง วัน ซึ่งจริงก็ไม่ได้เคยใช้เวลาแค่นี้นะ ช่วงปีที่แล้วที่เขาส่งมาเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่หลายสัปดาห์เหมือนกันนะครับ แล้วก็น้อง Steam Deck OLED นะครับ ซึ่ง Steam Deck OLED เนี่ยร้าน ไอ ที Game ส่งมาให้ก็ตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่แล้วนะ ก็อยู่ด้วยกันนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่า สาม สัปดาห์แล้วนะครับผม พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็ทั้งสองเครื่องเนี่ยมีความแตกต่างกันพอสมควรนะ แล้วก็มีจุดเด่นที่ต่างกันนะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาชวนคุยนะครับว่าจุดเด่นของสองเครื่องนี้คืออะไรนะครับ แล้วก็ทำไมไม่แต่งงานกันซะนะ <laughs> แต่งงานแล้วก็มีลูกกันซะนะ จะได้ <laughs> เป็นเครื่องที่สุดยอดนะ ลุงแมวจะได้จบๆนะครับผม อันแรกก่อนนะ เอาเป็นเรื่องของน้ำหนักแล้วก็การจับถือนะครับ ตัว ROG Ally เนี่ยใน spec sheet นะครับ น้ำหนักประมาณ หกร้อยแปด กรัม ถ้ามาจำไม่ผิดนะ แล้วก็ตัว Steam Deck เนี่ย OLED นะครับ ใน spec sheet เนี่ยลุงแมวจำไม่ได้แล้วว่าน้ำหนักเท่าไหร่กันแน่นะครับ แต่ว่าเยอะนะ แต่ว่าพอไปอ่านในตัวฟอรัมต่างๆของเมืองนอกนะครับ เขาลองชั่งจริงๆเนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หกร้อยสิบเก้าถึงหกร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ ซึ่งแน่นอนอันนี้เบากว่านะ จับดูถ้าไม่คิดอะไรมากก็ยังจะรู้สึกว่ามันเบากว่านะครับ แต่ว่าถ้าจับจริงๆนะในการเล่นเกมจับถือทั้งสองมือนะครับ ตัว ROG Ally เนื่องจากเครื่องมันเล็กกว่าท่านผู้ชมดูเห็นไหม เครื่องมันจะ compact กว่านะครับ พอเราจับจริงๆอ่ะ เราจะพบว่า ROG Ally ให้ sense ของน้ำหนักที่มีน้ำหนักมากกว่าสำหรับลุงแมวนะ พอจับตัว Steam Deck OLED เนี่ยรู้สึกว่าเบากว่านะครับผม เรื่องที่สองนะครับ ตัว ROG Ally เนี่ยตัว grip นะที่จับนะครับ ตูดเขาเนี่ยมันจะแบนๆหน่อยนะ ในขณะที่ Steam Deck เนี่ยมันจะหนาอ้วนใหญ่แบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับลุงแมวลุงแมวรู้สึกว่าตัว Steam Deck เนี่ยจับง่ายกว่าถนัดกว่ามากนะครับ เบากว่าเนาะ ROG Ally เนี่ยน้ำหนักเบากว่าก็จริงนะ แต่ว่าเนื่องจากความที่เขา compact อ่ะจับจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ มันออกไปทางแบนๆ แต่มันก็มีตูดออกมานิดนึงเนี่ยนะ ก็ถ้าจินตนาการลองคิดถึงตัว Nintendo Switch ที่หนาขึ้นนะครับ แล้วก็มีตูดมานิดนึงอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้จะให้ feel เหมือนกับ controller มากกว่า ถ้าเป็นตัว OLED อันนี้คือสิ่งที่ต่างกัน ซึ่งลุงแมวเอนมาทางตัว Steam Deck มากกว่านะ ตัวจอนะครับ ROG Ally เป็น เอ่อ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ ความละเอียดนะสูงนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้เป็น แอล ซี ดี นะ Steam Deck นะครับ เป็น OLED นะ เจ็ดจุดสี่ นิ้ว ตัวนี้ เจ็ด นิ้วนะครับ ความเด็ดของตัว ROG Ally ในเชิงของหน้าจอเนี่ย พอเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เนาะ ความคมชัดจะสูงกว่าอย่างรู้สึกได้นะครับ ท่านผู้ชมลองจินตนาการว่าเปิดเกม เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนาะ กับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ต่อให้เป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วรู้สึกได้ทันทีนะครับ แล้วก็ได้ boost เฟรมเพิ่มนะ ไปเป็นแล้วแต่เกมที่เราเล่นนะ แต่ว่าตัวหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย โอ้ คมนิ่งนะครับ ถึงแม้ลุงแมวคิดว่าคุณภาพของจอ หมายถึงการให้สีต่างๆใดๆเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะของ ROG Ally นะครับ แต่ว่าได้ความละเอียดเนาะ ได้ความนิ่งนะครับของตัว Hertz ขึ้นมาเนี่ยก็น่าประทับใจนะครับ เจ็ด นิ้วเนาะ ในขณะที่ตัว Steam Deck นะเป็น เจ็ดจุดสี่ นิ้ว เป็น OLED นะ ความใหญ่มานะครับ ต่างกันแค่จุดสี่นิ้วอาจจะคิดว่าไม่เยอะนะ แต่ว่าพอมันเล่นจริงๆอ่ะ ทุกครั้งที่เล่นบน ROG Ally ก็ยังรู้สึกว่าอยากให้มันใหญ่กว่านี้ ถ้ามันใหญ่กว่านี้นะ สักไซส์ Steam Deck นะครับ เจ็ดจุดสี่ นิ้ว หรือว่าไซส์ พี เอส Portal เนาะ แปด นิ้ว อันนี้จะฟินมากนะ จะสุดยอดกว่านี้อีกนะครับ ตัว Steam Deck นะครับ เป็นจอ เจ็ดจุดสี่ นิ้วเนาะ OLED refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อ่ะ ก็ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ก็ดีกว่ารุ่นเก่านะ แต่ว่าความเป็น เฮิร์ตซ์ เนี่ย ความกระพริบนะ ความนิ่งเนี่ย ROG Ally ยังชนะอยู่นะครับ OLED สีสันสดใสคมชัดสุดขีดนะครับ ดำสนิทเนาะ แต่เป็น แปดร้อย พี นะ แปดร้อย พี เท่านั้นเองนะ แต่อันเนี้ย หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี จอที่เป็น ideal สุดๆเลยนะ คือ OLED ประมาณ เจ็ดจุดสี่ นิ้วก็โอเคนะ แปด นิ้วนะครับ แล้วก็ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ อันนี้จะสุดยอดมากนะ แต่ตอนนี้ Ally หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เจ็ด นิ้ว ใช่ไหม หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะ Steam Deck OLED เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ก็อืม แต่จริงๆทั้งสองอันก็เอาเล่นเกมได้ดีนะ คือถ้าไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ มันมันไม่ได้เป็นปัจจัยที่ต่างกันขนาดนั้นนะ แต่สิ่งที่มันจะเป็นปัจจัยที่สำคัญกับตัวจออีกอันหนึ่งที่น่าคิดมากนะครับ การประมวลผลเนาะ การประมวลผล หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ของตัว ROG Ally เนี่ย เท่าที่ลุงแมวลองเล่นมานะ ถ้าเกมไม่โหดมากนะครับ ส่วนใหญ่อันนี้คือเปิดที่ Turbo Mode นะ จะรันได้ที่เกิน หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ เกิน หกสิบ เอฟ พี เอส นะที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ถ้าปรับ mid นะ ปรับ mid นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจอที่เอาเฮิร์ตซ์สูงๆมาเนี่ยก็ได้ใช้นะ หกสิบ เฟรม เจ็ดสิบ เฟรม ดันขึ้นไป อันนี้ได้ใช้จริงนะครับ แต่ว่าในเคสของตัว Steam Deck เองนะ ตัวจอเนี่ยเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ก็จริงนะครับ แต่ว่าด้วยการประมวลผลของเครื่องเองอะเท่าที่ลุงแมวเล่นมาส่วนใหญ่เกมของ Steam Deck เนี่ยมันจะรันที่ สามสิบ สี่สิบ เอฟ พี เอส เนาะ มันไม่มีทางดันถึง เก้าสิบ ได้นะครับ หรือว่าถ้า เก้าสิบ เนี่ยต้องหาเกมที่เป็นเกมเก่าประมาณหนึ่งนะ ถึงจะรันได้นะครับ ก็เลยรู้สึกว่า อืม จอดีนะ เฮิร์ตซ์สูงนะ เก้าสิบ นี่จริงๆ ถ้าเกิดดันได้เต็มเฟรม เก้าสิบ นี่ก็ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็ปรากฏว่าพอมาใช้จริงๆเนี่ยตัวเครื่องนะ ตัวประสิทธิภาพของเครื่องเนี่ยก็ดันไปไม่ถึง อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะมาเป็นประเด็นอีกอันหนึ่งนะ ก็คือว่าความแรงที่สัมพันธ์กับตัวหน้าจอนะ ตัว ROG Ally เนี่ยให้ความแรงที่สัมพันธ์กับสเปคของหน้าจอมากกว่านะครับ ในขณะที่หน้าจอของ OLED เนี่ยก็เหมือนกับอัปเกรดหน้าจอไม่รู้ว่าได้ใช้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่าจริงๆแน่นอน เฮิร์ตซ์สูงมันก็นิ่งกว่าเนาะ แล้วก็จอใหญ่กว่าจอ OLED มันก็ดีกว่าแหละ แต่ว่าเครื่องมันไม่ได้ทำมาเพื่อสิ่งนี้ขนาดนั้นน่ะ มันเหมือนกับอัปเกรดเฉพาะตัวจอแต่ไม่ได้อัปเกรดสเปคด้วยนะ อีกเรื่องนึงนะที่จะสัมพันธ์กัน ซึ่งเห็นว่าอาจจะหักล้างกันอีกแล้ว ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ สาเหตุหนึ่งที่ตัว Steam Deck นะครับที่เขาไม่ได้มีสเปคสูงเท่ากับ ROG Ally อันนึงแน่นอนเป็นเรื่องของเครื่องเนาะ อีกอันนึงเนี่ยเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่ด้วยนะ ตัว ROG Ally เนี่ยถ้าเราเปิด Turbo Mode นะครับ สุดๆเนี่ยนะดันเฟรมนิ่ง หกสิบ เอฟ พี เอส อย่างที่ลุงแมวว่าหรือขึ้นกว่านั้นเนาะปรับ mid นะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เนี่ยต้องเปิด Turbo Mode ถึงจะราบรื่นนะครับ ซึ่งมันอยู่ได้แค่ประมาณชั่วโมงเดียว เราคงไม่พกของเครื่องเล่นเกมไปข้างนอกบ้านชั่วโมงเดียวถูกไหม หรือแม้แต่การที่เล่นในบ้านนะเช่นลุงแมวเล่นในบ้านเป็นหลักเนี่ย ก็ยังรู้สึกหงุดหงิดนะว่า โอ้ จะเล่นไปชั่วโมงเดียวแล้วมันหมดแล้วเหรอ แล้วก็ต้องเสียบปลั๊กเนาะ นั่นนั่นหมายความว่าน้ำหนักที่มันเบาอ่ะ พอเราเสียบปลั๊กเข้าไปอ่ะ balance น้ำหนักก็จะเปลี่ยนมันก็จะถูกดึงมันอยู่ตรงนี้นะครับ รูที่จะเสียบเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนาะ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องถูกตัวสายปลั๊กเนี่ยดึงน้ำหนักลงประมาณหนึ่งนะ ตอนเราจับถือนะครับ ก็มีประเด็นนะนะ ในขณะที่ตัว Steam Deck เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้ สามถึงหก ชั่วโมงนะ ตามที่เขาโฆษณาเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเล่นเกมหนักๆโหดๆเนี่ยลุงแมวว่าชั่วโมง สี่สิบห้า นาที สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงนิดๆเนี่ยก็ยังได้อยู่ แต่มันก็นั่นไง มันก็จะไม่สามารถ run เกมที่โหดๆได้นะครับ อย่างเช่นเปรียบเทียบง่ายๆนะ ลุงแมวลองเล่นตัว Hogwarts Legacy เนี่ยนะ ต่างกันเยอะเลยนะ Hogwarts Legacy เนี่ยเห็นชัดนะครับ Steam Deck เนี่ยนะ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ แล้วก็ปรับ low หมดนะครับ เปิด เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ เนาะแบบ Ultra Performance คุณจะรู้สึกเลยว่ามันไม่ราบรื่นเล่นได้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบดีมากนะ ไม่ไม่ฟินอ่ะไม่ฟินนะ แต่เนื่องจากเกมสนุกนะ สักพักเราก็จะลืมนะครับ แต่ว่าพอมาเล่นตัวนี้นะ ROG Ally เนี่ยก็จะได้สูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ถึง หกสิบ นะ ได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า แถวนี้นะครับ น่าจะปรับเป็น mid นะ รับได้ไหมนะ รับได้ไหม แต่ถ้าอยากจะดันเฟรมขึ้นก็ปรับเป็น low ได้อีกเนาะ หรือว่าปรับ resolution ให้เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อย่างเงี้ย มันก็จะดันเฟรมขึ้นไปอีก อันนี้คือ performance ที่ต่างกันนะ กับตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ก็มันจะสัมพันธ์กันประมาณนี้ คืออันนี้แรงกว่าจริง แต่แบตเตอรี่ได้แป๊บเดียวนะ ก็ต้องคิดว่าทำยังไงเนาะ อันเนี้ย ไม่แรงไม่เท่านะ แบตเตอรี่ได้นานกว่า แล้วต่อให้เราอยากจะช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะเล่นเกมแบบกราฟิกสุดๆ เราดันไปไม่ได้แล้วนะ มันชนนะครับ แต่ตัวนี้อาจจะยังมีพอวิธีการในการปรับลงปรับขึ้นได้อีกหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่อันนี้อันนี้อย่างที่บอกลุงแมวไม่ใช่สายโมนะ ถ้าเป็นสายโมหลายๆท่านอาจจะหาวิธีในการที่จะไปปรับละเอียดได้นะ อันนี้เรื่องการใช้พลังงานนะครับ อันนี้ลุงแมวไม่มีความรู้แล้วก็ใช้แบบผู้ใช้ทั่วไปนะครับ เรื่องความเปิดกว้างนะกับ โอ เอส เนาะ ลุงแมวรัก โอ เอส ของ Steam Deck มากนะครับ ตอนแรกลุงแมวไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขามากนะ ความรู้สึกของการใช้ตัว โอ เอส ของ Steam Deck เนี่ย คือพอเราใช้ Steam Deck ใช่ไหม แล้วมันมี โอ เอส มาด้วยนะเขาทำมันดีมากนะ คือมันเหมือนกับเครื่องเล่นเกมเครื่องหนึ่งนะครับ ที่มี โอ เอส ของตัวเอง ซึ่งจริงๆเนี่ยเขารันอยู่บน Linux นะ เขาไม่ได้ มี โอ เอส ตัวเองเลยนะ คือเปิดเครื่องมาจริงๆเนี่ยมันมี Linux ก่อนนะครับ แล้วเอา Steam โอ เอส เนี่ยเข้าไปทับนะ คืออันนี้คือสิ่งที่เขาทำแต่ว่ามันจะเนียนมากนะ ท่านผู้ชมจะไม่รู้เลยนะครับว่ามันอยู่บน Linux นะ มันเนียนสุดๆนะครับ คือเหมือนกับเราเปิดมาแล้วเป็น PlayStation หรือว่า Nintendo Switch อะ เป็นเหมือนกับเครื่องเล่นเกมเครื่องหนึ่งที่มีระบบปฏิบัติการเป็นของตัวเอง มี โอ เอส ของตัวเองเลยนะ แล้วก็ทำงานกับทุกปุ่มนะครับของ Steam Deck ได้อย่างยอดเยี่ยมนะ ปรับเฟรมเนาะ กดปรับความสว่าง กดปรับปุ่ม ออกจากเกมเนาะโดยใช้ปุ่มโดยรอบของตัว Steam Deck ได้เลยนะครับ แต่ในทางกลับกันเนาะก็คือเนื่องจากมันเป็นระบบปฏิบัติการแบบนี้นะ มันก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะเล่นพวก พี ซี Game Pass ได้นะครับ หรือว่าไปโหลดเอ่อ Epic Store ไปโหลดอย่างอื่นมาลงได้ ซึ่งทำได้นะ ถ้าคุณจะ work around นะครับ ไปที่ Linux ไปโหลด Chiaki มาหรือว่าโปรแกรมอื่นนะ แล้วมาทำเนี่ยนะ แต่ว่ามันต้องงมอ่ะ ซึ่งสำหรับลุงแมวนี่ลุงแมวไม่ไม่ใช่สายงมเนาะ คือแต่ว่ามันไม่ได้พร้อมมาแบบเปิดมาปุ๊บใช้ได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกที่ โอ เอส ดีมากเนาะ ใช้ได้เฉพาะตัว SteamOS กับ Steam Deck เท่านั้นนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นตัวนี้นะ ROG Ally เนี่ยก็เป็น Windows ใช่ไหม เปิดกว้างนะครับ เปิดกว้างกว่ามากเนาะ แต่ ความเป็น Windows มันใหญ่กว่าความเป็น ตัว โอ เอส ไม่เรียก โอ เอส เรียกแอปแล้วกันเนาะ แอปของตัว ROG Ally นะครับ ของ ASUS ที่เขาเรียกว่า Armoury Crate นะ พอใช้ไปสักพักคุณจะรู้สึกเลยว่านี่มัน Windows นี่นะ นี่มันโน้ตบุ๊ก นี่มันคอมพิวเตอร์นะ แล้วก็ใส่จอยนะครับ มันก็จะมีความอืดๆ คือเข้าใจว่า Windows เขาไม่ได้ทำมาเล่นเกมเนาะ เขาไม่ได้แบบทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราเล่นเกมอย่างเดียว เขาทำอย่างอื่นด้วยนะครับ เป็นอยากทำอะไรก็ทำเนาะ ลงนู่นนี่นั่นได้ นี่คือความเปิดกว้างใช่ไหม ลงแอปอะไรก็ได้เนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่ อันนี้เป็นเครื่องเล่นเกมเนาะ แล้วก็สำหรับอย่างเช่นลุงแมวเองเนี่ยก็ซื้อมาเล่นเกมอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้สนใจจะเอาไปใช้อย่างอื่นนะนะ ก็รู้สึกว่าจริงๆอยากเปิดมาลองจินตนาการว่าเปิดมาปุ๊บอะ แล้วมันไม่ใช่ Windows นะ แต่มันเป็นเอ่อ SteamOS นะ อยู่บนนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถสวิตช์ไปมี พี ซี Game Pass ได้นะ มี Epic Store ได้ โอ้โห แบบนั้นจะสุดยอดกว่ามากสำหรับลุงแมวนะ พอมันเป็น Windows ปุ๊บอะมันจะมีความมีความเป็น Windows นะ ก็คือมันไม่ได้ราบรื่นนะครับ มันไม่ได้ คุณลองคิดถึงแบบ PlayStation แล้วลง Windows อะหรือว่า Xbox Series X Series S แล้วลง Windows อย่างเงี้ยนะ มันไม่ มันไม่เหมือนเครื่องเล่นเกมอะมันเข้าหลายจังหวะเนาะ มัน มันเลิ่กลั่กพอสมควรนะครับ ไอเนี้ย <laughs> สมมติว่า Windows เนี่ยนะ ตัว ROG Ally ลงมาไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะ ถ้าเราอยากจะลง Linux นะ ไปเอา Linux มาลงนะครับ แล้วลงเป็น SteamOS เลยนะ คิดว่าน่าจะทำได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าน่าจะทำได้เนาะ เพราะมันเป็นคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะระบบปฏิบัติการ เราอาจจะรันนะตัว SteamOS บนนี้ได้แบบ ที่กลายเป็น Steam Deck สอง ได้เลยนะ แต่แต่นะครับ แต่มันก็จะมีประเด็นอีกว่าถ้าเราทำอย่างนั้นปุ๊บอะเราก็จะลง พี ซี Game Pass ไม่ได้ใช่ไหม Epic Store ไม่ได้ Ubisoft Connect ไม่ได้ ก็จะมีประเด็นอีกว่า อืม สาระสำคัญอันหนึ่งของมันคือความเปิดกว้างไม่ใช่เหรอ เราซื้อ ROG Ally เนี่ยก็เพราะเราอยากจะมาเล่นพวก พี ซี Game Pass ไม่ใช่เหรอ แล้วถ้าเป็นแบบนี้มันก็ไม่ใช่สิใช่ไหม แบบนี้มันก็กลายเป็น Steam Deck สิ สิ่งที่เราจะได้มามันก็เป็นแค่ความแรงที่เพิ่มขึ้น แต่ความ เปิดกว้างก็หายไปเนาะในขณะเดียวกันสมมุตินะ เราเอาตัวนี้มาลง Windows นะ เราเอาตัว Steam Deck OLED เนี่ยมาลง Windows นะครับ มันทำได้นะ เปิดเป็น Dual Boot ก็ยังได้นะครับ แต่ว่าปัญหามันก็คือว่าสเปคมันแรงไม่พอที่จะเล่นเกม Triple A ใหม่ๆนะ แบบอย่างราบรื่นนิ่ง เห็นไหม <laughs> มัน มันมีแต่ทางออกที่ ลุงแมวถึงบอกว่ามาแต่งงานกันเถอะนะ แล้วออกลูกมานะครับ เป็น ROG เด็กอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เราต้องการสิ่งนี้เนาะ หน่วยความจำนะครับ ตัวนี้ ห้าร้อยสิบสอง น้อยไปนะ น้อยไปนะครับ อาจจะเห่อนะเลยพูดอย่างนี้ แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เกมแบบ Triple A มันก็ เก้าสิบ กิก ร้อย กิกอะ ห้าร้อยสิบสอง เนี่ยได้ไม่เต็มเนาะ ใช้จริงๆจะได้ สี่ร้อย กว่านะครับ พอรวมไปจริงๆแล้วเนี่ย อาจจะได้เกมแค่ประมาณ ถ้าเล่นเกมโหดๆหน่อยก็อาจจะ สี่ห้า เกมเนาะ เกมที่ไม่ไม่ใหญ่มากจะได้ เจ็ดแปด เกมเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่า Steam Deck หนึ่ง เท รู้ไหมว่าพอเหลือเฟือนะครับ แล้วก็แน่นอน Steam Deck ต่อใส่ micro เอส ดี card ได้อีกนะ คุณจะใส่ไปอีกเทนึงก็ได้นะครับ หนึ่ง เทราไบต์เนาะ ในขณะที่ตัวเนี้ย ลุงมายังไม่แน่ใจนะ แต่ว่าในข่าวก็ยังเหมือนมีปัญหาอยู่นะครับ เรื่องตัว micro เอส ดี card ในการเติม อาจจะดีแล้วก็ได้นะ ยังไม่ได้ test นะครับ แต่ก็ ยังไม่ราบรื่นแหละ ใช้คำนี้แล้วกันนะ อันนี้ดูง่ายกว่านะ ก็อันนี้ก็เป็นอีก factor หนึ่งนะ น่าจะชนะกันอย่างเห็นได้ชัดเนาะ คือตัวเนี้ย ตอนนี้เป็นราคาไทยนะครับ มีศูนย์ไทยถูกป่ะ รับประกันตั้ง สอง ปีเนาะ อันนี้ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ตัวราคาเนี่ย สองหมื่นห้าพัน เนาะ แล้วก็ได้ลดอาจจะเหลือ สองหมื่นสองพัน แล้วแต่ช่วงเนาะ หมื่นกว่า หมื่นแปดพัน อะไรเงี้ย หลายคนได้มานะครับ ราคานี้ช่วงแบบ สองสอง อะไรเงี้ยเนาะ สามสาม ช่วงแบบเซลล์ประจำปีก็ราคาโอเคมากนะ ราคาดีนะครับ ในขณะที่ตัวเนี้ยถ้าเกิดเราดูแบบเป็นราคาปกติในเมืองนอก จริงๆ Steam Deck OLED ราคาไม่ได้สูงเวอร์นะ ราคาก็ อาจจะเรียกได้ว่าถูกกว่า ROG Ally ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าพอมาผ่านระบบของเมืองไทยเนาะ เป็นเครื่องหิ้วอ่ะ มันก็จะไปอย่างเช่นที่ลุงมาถือในมือเนี่ย ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นเจ็ดพัน เนาะ ตัวนี้เป็นหนึ่งเทราไบต์ พอจะเทียบกันเนี่ย อันนี้ สองห้า อันนี้ สามห้า สามหก สามเจ็ด ก็ต่างกันประมาณหมื่นบาทเนาะ ก็เยอะอยู่นะ ทั้งๆที่ตัวเนี้ยมันสเปคต่ำกว่าใช่ป่ะ อันนี้สเปคสูงกว่าเนาะ แต่ว่าก็นั่นแหละด้วยความที่มันเป็นเครื่องหิ้วราคาก็ต่างกัน มันเลยตัดสินใจยากนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าราคา Steam Deck ถูกกว่าเงี้ย มันก็เลยจะมีตำแหน่งของตลาดที่ชัดเนาะ แต่ตอนเนี้ยพอมาเล่นในบ้านเราแล้วต้องเป็นเครื่องหิ้วเนี่ย รู้ไหมว่าก็ก็เครียดอยู่ คิดหนักอยู่นะครับผม อันนี้จอดี น้ำหนักดี โอ เอส ดีนะครับ สเปคไม่ค่อยแรงมาก เล่นตัว พี ซี Game Pass อะไรใดเนี่ย งมประมาณหนึ่ง อันนี้จอดี น้ำหนักดี ราคาดี สเปคแรงนะครับ แบตเตอรี่ไม่ค่อยยาวนานเท่าไหร่ เปิดกว้างมาก แต่ โอ เอส ไม่ค่อยโอเค balance น้ำหนักไม่ค่อยโอเค นี่ต้องคิดกันดีๆแหละว่าท่านผู้ชมที่เล็งอยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรื่องงบประมาณเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นปัจจัยเนาะ ก็ยังก็ยังเลือกยากอยู่ดีนะ เพราะว่ามันต่างกันพอสมควร แต่ท่านอาจจะบอกว่าลองไปดูตัวอื่นนะครับ ก็ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ลุงบอยยังไม่ได้ลองเนาะ แต่ว่า เอ่อ M msi claw อันนี้ยังไม่ได้ลองแต่ว่า msi claw น้ำหนักมากกว่านี้นะ น้ำหนักมากกว่า สอง ตัวนี้นะครับ Lenovo Legion Go เนาะอันนั้นหน้าจอน่าจะสะใจเลย แต่น้ำหนักนี่ก็ถ้าจำไม่ผิด แปดร้อย กว่ากรัมเลยมั้ง สายของจีนนะ วัน เอ็กซ์ ต่างๆ นี่ยังไม่เคยลองนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะสังเกตว่าที่ลุงแมวพูดมาน้ำหนักสำหรับลุงแมวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ เพราะว่า ถ้ามันหนักอะ่ะเราไม่อยากถือนะเราไม่อยากจับมันเป็นแบบเครื่องเล่นเกมพกพาต่อให้เราเล่นบนที่นอนก็ตามนะครับ แต่ว่ามันไม่ถนัดอะ่ะมันเมื่อยเนาะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเอามารวมกันซะนะ ท่านผู้ชมคิดยังไงนะครับกับเรื่องนี้นะเลือกอันไหนนะซ้ายหรือขวานะครับหรือว่าใครใช้ทั้งสองเครื่องเหมือนกันนะแล้วก็ชอบอันไหนมากกว่ากันก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้นะลุงแมวขอลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับผม